กับสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับ มื้อนี้ทางแอดวิไลครับเดินทางมาอยู่ที่หนองใหญ่นะครับ ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกระนวนครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้นะครับก็คือกับทีมงานนะครับ ฉบาพารวย วิไลให้โชคนะครับ ภูผาชาแนลนะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ น้องภูผากับฉบาเพิ่นได้มาจุดธูปที่หนองใหญ่แห่งนี้ก็คือเป็นหนองอันศักดิ์สิทธิ์ในตำบลน้ำอ้อม อำเภอกระนวนแห่งนี้นะครับ เป็นหนองในตำนานนะครับ แต่ว่าทางแอดวิไลกะบ่รู้ข้อมูล 100 เปอร์เซ็นต์ ก็เลยบ่กล้าอธิบายนะครับ ให้ FC ได้ทราบแบบ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่ามีตำนานนะครับ หนองแข่ใหญ่นะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ครับ งวดที่แล้วนะครับ น้องภูผากับฉบานะครับ เพิ่นได้มาจุดธูป ถ้า FC ได้เบิ่งคลิปก็คือสิรู้กันดี งวดที่ผ่านมาก็คือน้องภูผาจุดธูปนะครับ ได้ 014 นะครับ ถ้า FC ตัดเล่นก็คือสิโชคสิหมานนะครับ มื้อนี้ก็เลยทีมงานนะครับ ฉบาพารวย วิไลให้โชค น้องภูผาชาแนลนะครับ ก็เลยได้เว้ากับปู่ ก็ถือว่าแนวทางของปู่ให้มากับเข้านะครับ 014 ก็เลยมื้อนี้นะครับ จะมาเลี้ยงปู่นะครับ ที่หนองใหญ่แห่งนี้ อยู่ตำบลน้ำอ้อมครับ FC อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เลยสิมาเลี้ยงข้าวปู่แล้วก็เอาน้ำมาให้ปู่นะครับ เพื่อมาขอพรเพิ่งบารมีจากปู่นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศบริเวณรอบๆ นี่ครับ เป็นในตำนานนะครับ เพราะว่าแอดวิไลบ่สามารถที่สิเล่าได้ เพราะว่าเฮาบ่รู้จัก 100 เปอร์เซ็นต์ ก็บ่รู้จะเว้าว่าแบบใด เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับ ตอนนี้ทางทีมงานเฮานะครับ กำลังสิจุดธูปแล้วก็หาข้าวหาปลา เอาน้ำแดงมาให้ปู่กินนะครับ ทำพิธีขอโชคขอลาภนำปู่อีกงวดนี้ครับ ก็คือ 1 กรกฎาคมครับ 2567 นี้ครับ ได้ธูปมาพร้อมนะครับ จะมาจุดอีกรอบหนึ่งมื้อนี้ หลังจากงวดที่ผ่านมานั้นได้ 014 นะครับ 16 มิถุนายน ครับ 1 กรกฎาคมนี้เฮามารอลุ้นกันว่านะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ จากปู่ว่าสิได้ตัวใดนะครับ เฮาก็มารอลุ้นกัน เดี๋ยวทางทีมงานเฮาจะทำพิธีขอจากปู่ แล้วก็หาข้าวหาน้ำนี่ครับ เอาข้าวเอาน้ำมาให้ปู่กินนำ ทีมงานฉบากับวิไลให้โชคครับ เดินทางมา อยากมีเวลาหลายๆนะครับ อยากถ่ายภาพบรรยากาศ
ว่าแล้วลูก
ให้ FC ได้เบิ่งกัน
อ่ะจุดเทียนจุดเทียน
นะครับบริเวณรอบๆหนองนี่หนองใหญ่เติบนะครับ
จุดเทียนสองเล่ม
FC เป็นหนองในตำนานนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสทางเอฟวิไลจะศึกษาข้อมูล นะครับ เกี่ยวแก่กับสถานะ สถานที่แห่งนี้มาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ เบิ่งได้ชมกันแบบ แม่นบ่เต็มร้อยก็ได้จัก 70% ก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวทางเอฟวิไลจะ หาเวลานะครับมาศึกษาข้อมูลที่ไปที่มานะครับ ครับตอนนี้ทางทีมงานเฮาก็กำลังหาข้าวหาน้ำให้ปู่กินนะครับ เดี๋ยวจะ จุดธูป จะให้น้องพ่อภูผาเป็นผู้จุดธูปนะครับมื้อนี้ ทีมงานเฮามานะครับ เวลาบ่หลายนะครับ
จุด
เพราะว่าจะได้เดินทางกลับ
ติดก่อนแล้วมันดับบ่ซ้ำมัน
สกลนครนะครับ ระยะทางจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นไป อำเภอส่องดาวนะครับบ้าน
ถูกจ้ะ
ทางแอดวิไลกับทีมงานฉบากประมาณ100กว่าโลนะครับ ตอนนี้พ่อภูผากำลัง จะจุดธูปนะครับ เพื่อ ขอตัวดีนำเจ้าที่เจ้าภูมิอีกรอบหนึ่ง เพื่อเฮาจะมีโชคมีลาภนำปู่กัน ก็คือวันที่1กรกฎาคมครับ2567 นี้ เดี๋ยวสักครู่จะรู้ผลนะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งบรรยากาศไปนำนะครับ
มันมาเด้อปู่เอ้ย
ตอนนี้นะครับ
โดนเด้บาดซั่วลูกหลานสิมาหามาขอเพิ่งบารมี
เราก็ได้หากับข้าวกับปลามาเลี้ยงปู่นำนะครับ
อยู่ไกลปานใดก็มาหา ว่าสิไปเป็น10 ปี20 ปีก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่า ยังแวะมาหาปู่คือเก่า
ไว้โอกาสหน้านะครับถ้าเวลา
เพราะความศรัทธาความเชื่อ
อันพ่อมีนะครับเดี๋ยวทางเอวิไลจะพา
เพราะว่าเคารพนับถือ
FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เดินเลาะบริเวณรอบๆหนองให้เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำบรรยากาศรอบหนองนี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีเย็นดีนะครับ FC แล้วก็ติดถนนอยู่ทางด้านหลัง ครับด้านบ่แม่นด้านหลังด้านหน้าของศาลเจ้าปู่แห่งนี้นะครับ มีเสียงแตรรถดังอยู่ตลอดนะครับตอนนี้พ่อน้องภูผาก็เริ่มจุดเทียนแล้ว ก็คือว่าไงนะครับ FC ประชาชนนะครับ ผู้รู้กันดี นี่ครับ ผู้เพิ่นรักสมรักษาบ้านเมืองอยู่นี่ นะครับอยู่ตำบลน้ำอ้อมครับอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น นะครับ เดินทางผ่านกาชบีบแต่ เพื่อให้ปู่ได้รับทราบว่าเฮาได้เดินทางผ่านบ้านเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทางให้นำรักสมรักษา นะครับ นี่คือความเชื่อ ของ พี่น้องนะครับ คนอีสานเฮานะครับ หรือบ่ว่าคนแต่อีสานนะครับ ชาวพุทธเฮานะครับก็ถือคล้ายๆกัน นะครับ ตอนนี้พ่อน้องภูผากำลังจุดธูปนะครับ เริ่มไหม้ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เริ่ม ไหม้ลงมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับ ตัวเลขแนวทางนำกัน 4นี่เห็นแล้วครับ FC เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันนะครับ ตอนนี้นี่ครับคือภาพบรรยากาศ อาจจะมีนกกระจาบมีหยังเฮ็ดฮังอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ เพราะว่า นกเพิ่นก็รู้สัญชาตญาณของเพิ่นนะครับ เพิ่นจะมาอยู่นี่จะบ่มีคนมารบกวนนะครับ พวกนกเอี้ยงนกเขานะครับ จะมาอยู่นำปู่นี่นะครับบ่มีผู้กล้าทำลาย เพิ่นจะมาทำฮังทำหยังอยู่นี่หลายนะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งตัวเลขอีกนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนั้นเห็นแล้วนะครับ 4 เห็นมาแล้ว 4 นะครับ จะเป็น 4 หยังนะครับ เป็น 473 ครับ เป็น 473 นะครับ FC แอดวิไลก็มักอยู่นะครับ 473 ครับ ให้ตัดเลนเอาครับ FC คิดว่าถ้ามาก็จะเป็นมาบนนะครับ 74 73 ครับ FC หรือว่า 47
คันมา มาบนอีกเด้อนี่
ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ตัดเลนเอานะครับ ให้ตัดเลนเอา
74
473 นะครับ เลขธูปนะครับ
473 ปู่บอกโดนแล้วเด้
ขอจากปู่มื้อนี้นะครับ ปู่ให้ 473
บ่แน่ เป็นไปได้ทุกอย่าง
นี่ครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ FC คือสิชัดเจนอยู่นะครับ 473 นะครับ 473 ชัดเจน จังใดก็ให้โชคๆ มันๆ เด้อปู่เอ้ยนะครับ ลูกหลานก็สิมาเยี่ยมมายามอีกถ้ามีโอกาสนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ให้ตัดเลนเอานะครับ นี่ครับ 473 473 นะครับ